พระกัดกด จริงหรือไม่ท่านเองคิดเห็นอย่างไรสำหรับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินที่ผิวพระมีร่องรอยความไม่เรียบมีความเหี่ยวย่นที่น่าสนใจ เป็นพระที่เราขยายดูแล้วไม่เห็นสนิมเลยเรื่องของการสแกนตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะก็พบทองแดงเปอร์เซ็นต์ไม่สูง การที่เราเห็นโลหะ เปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้มันไม่ได้ดูล้ำค่ามันไม่ได้ดูพิเศษมากมายอะไรเพียงแต่การที่เราขยายที่ผิวพระ เราเห็นร่องรอยแบบนี้เราเห็นฟองอากาศที่ติดอยู่ตามผิวพระ เราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นร่องรอยแบบนี้ที่อยากให้ท่านไปเปรียบเทียบ สำหรับผมเองมีพระแบบนี้ไม่กี่องค์เพียงแต่เราไม่เห็นสนิมที่ผิวพระเปอร์เซ็นต์ทองแดงไม่สูงคือแตกต่างกับพระที่ดูวิเคราะห์ได้ง่ายๆคือเปอร์เซ็นต์โลหะที่มีราคาแพงต้นทุนแพงๆแล้วเราเห็นสนิมเราเห็นออกไซด์ที่ผิวแบบนั้นแบบนั้นฟันธงง่ายแบบนั้นวิเคราะห์ง่ายเพียงแต่โอกาสที่พระแบบนี้จะสร้างย้อนยุคก็เป็นไปได้ เพียงแต่การสร้างย้อนยุคแบบนี้มันเข้าองค์ประกอบของการหล่อพระแบบโบราณมันมีเรื่องของการจุ่มทาดินนวลที่ทำให้เราเห็นร่องรอยความเหี่ยวย่นแบบนี้น่าเสียดายที่พระองค์นี้ไม่มีสนิมให้เราเห็นวันนี้การดูการพิจารณาท่านเองทำได้ง่ายท่านเองทำได้ด้วยตัวเอง ท่านนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงมองหาองค์ประกอบความเก่าเรื่องของสนิมเรื่องของขั้นตอนการหล่อเรื่องของเม็ดแร่ดินนวล เรื่องของความเหี่ยวย่นที่ผิวแบบนี้ท่านทำได้ไม่ยากในขณะเดียวกันถ้าท่านนำพระไปสแกนไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะมันจะทำให้ท่านมีข้อมูลอีกมิติหนึ่งซึ่งถ้าเปอร์เซ็นต์โลหะมันชัดเจนแบบนั้นยิ่งสบายใจเข้าไปใหญ่เพียงแต่ถ้าองค์ประกอบเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะอาจไม่ชัดเจนอาจไม่สะท้อนอะไรมากมายนักเราก็มาบวกกับเรื่องของการมองหาองค์ประกอบความเก่าอย่างที่ผมพูดว่าแนวทางแบบนี้มันครอบคลุมพระหล่อโบราณสกุลอื่นๆทั้งเนื้อทองผสมทั้งเนื้อทองแดงเถื่อนทั้งเนื้อชินที่ วันนี้ท่านค้นคว้าท่านหาข้อมูลเพิ่มเติมได้วันนี้พระที่สร้างเก่าเขาก็เก่าเรื่อยๆครับส่วนพระยุคใหม่มันเก่าไม่ทันพระเก่าอยู่แล้วการที่เรามีข้อมูลหลายๆด้านประกอบการพิจารณามันทำให้ท่านเองบูชาได้อย่างสบายใจ หรือท่านจะวิเคราะห์พระเก่าพระได้อายุในแบบที่ท่านมีเหตุผลรองรับ เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลฝากมุมมองที่จะทำให้ท่านบูชาพระอย่างสบายใจ บูชาพระอย่างมั่นใจ วันนี้ข้อมูลเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เราจะเชื่อเรื่องของตำหนิจุดตาย เชื่อเรื่องของตำนาน เชื่อเรื่องของประวัติที่พูดถึงกันเนี่ยครับ เราควรจะต้องใช้เรื่องของความสมเหตุสมผล แนวทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้หลอกกัน เพียงแต่มันสอนให้เราคิดวิเคราะห์ แยกแยะ หาความสมเหตุสมผลที่เราจะเชื่อมั่นในแนวทางต่างๆเหล่านั้น ฝากข้อมูลไว้ครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ